สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับ คลิปนี้เราจะพาเข้าญี่ปุ่นนะครับ ฉบับ update 2023 นะ แล้วก็พาเข้าเมืองโอซาก้าด้วยรถไฟแบบถูกสุดๆด้วยครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ พอลงเครื่องเสร็จปุ๊บก็เดินมาอย่างนี้นะครับ ตามทางบังคับนะไม่ต้องกลัว
โอ้ ภาพมีนะว่า
เตรียมเข้าไอ้นี้เลยปะ
เตรียม
เตรียมเข้าวิสิต
ตอนนี้นะครับเข้าญี่ปุ่นเนี่ยเขาต้องการแค่พาสปอร์ตมีอายุเหลือเกิน
งั้นเก็บอันนั้นไว้ก่อน
6 เดือนนะครับ แล้วก็กรอกข้อมูลใน Visit
โอ้
Japan นะครับให้เรียบร้อยแค่นั้นเองครับ
หนาว
ซึ่งมันจะประกอบไปด้วยใบรับรองวัคซีน ฉีด 3 เข็ม แล้วก็ประวัติของเรานั่นเองครับ ทางบังคับนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ให้เปิดแอป Visit Japan โชว์หน้านี้ไว้เลยครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้รู้ว่าเรากรอกเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เรามาทางนี้นะครับ แล้วก็เดินตามไปเลยฮะ
เหมือน ควอรันทีนอะไรไม่รู้
นี่เลย แล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการตม.นั่นเองครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดแล้วก็เข้ามาหน้านี้ฮะ นี่เขาจะตรวจสอบพาสปอร์ตเรา แล้วก็ ดูว่าวัคซีนของเราเนี่ย ใบรับรองที่เรากรอกมาเนี่ยโอเคไหม ซึ่งดูตรงนี้ปุ๊บมันออก Verify ละ แสดงว่าโอเคผ่านนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปบูธที่2นะครับ อันนี้จะเป็นการตรวจ QR code การเข้าเมืองนะครับ ประวัติเราเป็นแบบไหนที่เรากรอกมา เราจะไปที่ไหนอยู่ยังไง เรากรอกมาใน เว็บเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาจะสแกน QR code เลย ผ่านเลยนะครับ จากนั้นครับ เราก็จะไปตรวจว่า เอ้ย คุณเอาอะไรเข้ามาบ้าง เอาสิ่งผิดกฎหมายเข้ามาไหม เอาเงินเข้ามาเกินหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะกรอกใน เว็บเรียบร้อยก็สแกน QR code เหมือนกัน แค่นี้เองครับ เรียบร้อยปุ๊บ ออกมาแบบนี้เลยฮะ ดูฮะ
ไป ออกมานะครับ เราก็จะไปสายตรง Nintendo
ขั้นตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนั่งเข้าเมืองโอซาก้ากันครับ
นี่ไง ออกมาเจอเลย
ไปที่นัมบะนะโดยรถไฟที่ถูกที่สุด
การบินไทย ไม่ต้องไอ้นี่
ง่ายที่สุด รอบนี้เราจะไปแบบประหยัดนะครับ
จะจำได้อย่างว่าไปทางไหน
แล้วก็
จำได้อย่างไปทางไหน
ง่ายเหมือนกันนะครับ นั่งต่อเดียวไม่ต้องคิดมากนะครับ ถึงเลยนะครับ นัมบะนะครับ เข้าเมือง เอาละครับ ไปดูเลยครับ
อ้าว Nintendo ปิดแล้วอ่ะ ใช่ นี่ไง
เดี๋ยวติดน้ำหนึ่ง
ไปชั้นสอง
เนี่ยเหรอ ไปด้านนี้ปะ
ต้องดูก่อน ด้านนี้ด้านนี้เบล ใช่ ใช่ใช่จีจำได้แล้ว ด้านนี้แหละไป เอา โอ้ มาเร็วเร็วเร็วหน่อย ไปอ่ะ เร็ว ไปไปไป จำได้ยัง น่ะเราเข้าไปตรงนั้นนะเร็ว เนี่ยตอนก่อนเราเข้าตรงนี้ตอนนี้มันปิดอ๋อนี่ไง เดี๋ยวเราไปซื้อนู่น ใช่ ซื้อnankai เสร็จแล้วก็จะมีนี่ครับnankai อันนี้ JR แยกชัดเจนนะ มันจะแบ่งสีนะครับ ดูได้ นี่ก็ดูป้าย
อันนี้เหรอจีnankai
ใช่ ไปลงไหน กี่บาท
บอกก่อนนะว่าเราจะไปแป๊บนึงนะเราจะไปสถานี อามิยะ
ที่ถ่ายไปแล้ว อังกฤษ สองคน
นั่นไง 930ป่ะ
ซื้อ เก็ต เออน้ำบัตร อันนี้ นี่ไงนี่ก็ได้530
ให้เลือกราคา โอเค แล้วก็อะไรใส่เงินป่ะ Please insert money นี่เรานั่งสายเดียวนะคะ แล้วก็ตรง
ทอน
อย่าลืมรับบัตรนะ โอเค
เดี๋ยวเทสองอัน
นี่ ตั๋วมันจะเป็นอย่างนี้ โอเค ไปปะ
ไปเลย ต้องเข้าnankai ซื้อของnankai ต้องเข้าnankai อันนี้เบลอันนี้ นี่ ลงไปตรงนี้ มีไหมโคยะลาย เพราะมันมีทางเดียว
อันนี้เหรอ
ไม่รู้
ใช่ไหมอ่ะ
นี่ครับรถไฟคันนี้เลย ครั้งก่อนที่เรามานะคือเราจะนั่งแบบไอตัวสีน้ำเงินอ่ะอันนั้นจะแพงกว่าครับประมาณ 1,500 อันเนี้ย แค่ประมาณไม่เกิน 1,000 เยนก็คือถูกกว่า 200-300 อ่ะก็คือ คุ้มกว่านะครับถึงเหมือนกันครับต่างกันไม่เกิน5นาที10นาทีครับผมว่าไปอันเนี้ยดีกว่าครับ
แล้ว นู่นโรงแรมเราพอเดินออกมา
ไป
ถึงเลย
โอ้ยใกล้สถานีมาก ไหนโรงแรม นี่คือโรงแรมเรา
นี่ไฟเขียว
เออไปเลยไป ซิซุง โอ้
แล้วโรงแรมเรา ปะ
ถึงไหมใกล้ไหม
ไกลมาก เนี่ยสถานีอยู่เนี่ย
อ๋อ
สถานีอยู่ฝั่งนู้นนะอาจจะมองแบบเหมือนไม่ใช่สถานีแต่นั่นคือสถานี